สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้ากับสาวเมืองดอกคูณอินอเมริกา มาจากมื้อนี้อ้อเฮ็ด ข้าวปุ้นน้ำยาปลาจ้าน้ำยาปลาทูจ้าใส่ตีนไก่แล้วก็เต้าหู้ปลาที่มันมีในอยากได้ลูกชิ้นปลาละจ้าแต่ว่ามันบ่มีในตู้เย็นเนาะออกก็เลย มันมีเต้าหู้ปลาก็เลยเอาใส่จ้าแล้วก็ผักกะนี่จ้า หัวปี หัวปีก็สิหน้าแหล่คือไก่ตีได้เด้อจ้าเพราะว่าออกบ่ได้แช่น้ำเกลือก่อนจ้า แล้วก็มะระขี้นก อันนี้สิเป็น ต้นอ่อนบรอกโคลีจ้ะออกกินเที่ยแรกกะ มีความขมแน่อยู่ มีความขมมีกลิ่นแน่จักหน่อยแล้วก็บักแรดิชจ้ากะหล่ำ อันนี้ถั่วมาแต่หลังบ้านจ้ะถั่วกำพร้าสองหน่วยเรียโตแล้วมากิน นี่นะจ้ะแล้วก็ถั่วอีหยังเพิ่นถั่วหยังนี่ ผักสลัดฝรั่งจ้ะ มาจ้ะมากินกันเลยออหิวข้าว สิบ่าย 2ละ นัวคักจ้ะ น้ำข้าวปุ้นนัวคัก เนาะ เสียงลูกชายอีกแล้ว ใส่อยากน้ำจ้ะ เครื่องแน่นๆจ้ะแต่ว่าสีบ่ค่อยสดใสปานใดเนาะเพราะว่าบักพริกแห้ง บักพริกแห้งออซื้ออยู่ market ของเวียดนามจ้ะมันออกสีแหล่ๆในสีมันบ่สดใสคือบ้านเฮา ปลาทูกะปลาทูคือบ้านเฮาล่ะจ้ะ แต่มันแช่ซองแข็งมาเนาะ แช่ซองแข็งมาเฮาก็เอามาละลายน้ำก่อนจ้ะ บ่ต้องละลายน้ำดอกเอาไว้ข้างนอก ไว้ข้างนอกให้มัน ละลายก่อน ถั่วไทย หวานหวานจ้ะ หัวปีหน้าแหล่คือไก่ตี แมวรถ <coughs> บ่อยากแช่อันนั้นจ้ะ บ่อยากแช่น้ำเกลือสิรับโซเดียมจากน้ำเกลืออีกก็เลย เพราะว่าโซเดียมจากปลาแดกจากอันนี้ก็หลายแล้ว เลยบ่แช่จ้ะ อยู่นี่ส่วนมากก็กินของแช่แข็งละจ้ะ บ่ได้มีของสดนำเขาดอก กระชายในกระปุกจ้ะ บ้านนอกเนาะ กระชายกระปุกนะ กระชายกระป๋องจ้ะ ก็ได้อยู่ มีสองหน่วยจ้ะ ถั่วกำพร้า มาสองหน่วย โอ้ย ลูกชายก็ได้ นางอยากได้ผักจ้ะ ลองแอ่ต้นบรอกโคลีเบิ่งเนาะ แอ่บรอกโคลีจ้ะ แอ่บรอกโคลี แต่ว่า <coughs> ออมักอันฟันปลาหลายกว่า บอกแล้วเดี๋ยวสีงามๆ สีคือเสียเลยเห็นปะ อยากหัวสามีแล้วอยากอายเขากล้อง กะหล่ำ ป๊าด แซ่บคัก <coughs> มันบ่ได้กินโดนวะ ขี้มือเจ้าของนี่ เต้าหู้ปลา เฮ็ดคลิปวิดีโอกับนาง คลิปวิดีโอกินหมูกระทะ นางบ่ให้เอาลงจ้ะ นางว่านางอ้วน ถ่ายแล้วเด้ กำลังสิเอาลง นางเหลียวเห็นคอเจ้าของนางตื่นจ้ะ นางรับเจ้าของบ่ได้นางว่า กระชายกระป๋องก็จะแม่นหน้าแหล่คือไก่ตี แหล่แข่งกันกับว่าปีบ่ ก็ละมักจี โอ้ย เบิ่ง มันได้กินคือเหี้ย โอ้ย ตีนไก่ ตีนป่อมๆ จ้ะ คือขิงเนี่ย สมัยแต่กี้ <coughs> มาอยู่กับผัวใหม่ๆ เลยซื้อตีนไก่มาเฮ็ดข้าวปุ้น นางว่า มันอึดแนวกินปานนั้นติ คือได้กินตีนไก่ปะนะ คนไทยอึดแนวกินปานนั้นติ คือได้กินตีนไก่ อาหารบ่อึดบ่อยาก นางว่าเนาะ เลยว่า โอ้ย บ้านกู อาหารก็บ่อึดกินดอก เมืองไทย แต่มันกูมากินจั่งซี้ซั่นดอก มันดีกะดอก อะไรว่าจั่งซี้ นางว่า เอาลงไปในหม้อ เหนียวตีนฉีกกระโดกกระเดยอยู่บ่ย้าน <laughs> นางบ่ขึ้นเลยจ้ะ นางบ่ขึ้น มาปลามันลงแล้วก็ตีนไก่ ต้มหอยโพดตี้นี่ข้าวปุ้น นะ ข้าวปุ้นสิเบิดแล้วจ้ะ ผักอันใดกินบ่เบิดเที่ยวนี้ก็เก็บไปกินเที่ยวหน้าเด้อจ้า อ้อบ่ถิ่มผักเด้อ บ่ถิ่มผักจ้า กินมะระขี้นกแล้ว อยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่เด้มัน แฟนเฮ็ดงานอยู่ทางหลังเลยจ้ะ หลังกล้องนี่ละ มันเลยสิมีเสียงรบกวนแน่ เพราะว่าโควิด โควิดก็เลยเฮ็ดงานอยู่บ้านจ้ะ หลายเดือนแล้วแหละ ตั้งแต่เริ่มโควิดมา จะเป็นนั่นนี่เนาะ โรคขี้ขาเนี่ย ไปใส่ก็บ่ได้ นี่จ้ะ กินรุ่นนี้หมู่ไทยบ่เนาะ ย่านหมู่บ่ไทยอยู่เด้อ กินรุ่นนี้ ย่านเขาบ่ให้เล่นนำอยู่ กินหลายคนเนาะ มันสิบ่เหลือไว้เขากิน <laughs> ผัก โอ้ย เอา สงสัยบ่อยากให้เก็บเนาะ น้ำบุรด แบบนี้ <coughs> มันนี่บอกกับผักแล้วจ้ะ บ่ได้บอกกับหมู่เจ้าเด้อ โอเคจ้ะ มื้อนี้ออก็สิปิดคลิปส่ำนี้เด้อจ้ะ ขอบคุณทุกเมนต์ทุกซับสไครบ์เด้อจ้ะ ทุกแชร์เด้อจ้ะ ทุกคอมเมนต์ ที่ให้กำลังใจสาวเมืองดอกคูณคนนี้เด้อจ้ะ ออก็สิพยายามเฮ็ดคลิปออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆ เด้อจ้ะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย